นะครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกคลิปอ่ะวันนี้คลิปนี้ผมจะมาให้ดูนกฝึกต่อนะครับกำลังฝึกนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ แขวนต้นขันนะครับผม เดี๋ยวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เรียกใส่กันอยู่นะครับผมนะครับ ที่เอามาจากบรรณเพชรนะครับ เป็นอีกเกรดหนึ่งเกรดในโกดังนะครับผม มีคารมนะครับ พวกนี้ตัวนี้กุกหนึ่งคารมนะครับ ใครสนใจนะครับนี่ครับตัวนี้เสียงกลางเพราะๆเลย เรียกยืดๆหน่อยนึงแต่มีคารมนะครับผม ท่านใดอยากได้นกพร้อมฝึกนะครับกำลังฝึกไล่ฝึกนะครับผมก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ครับ จวดนะครับตัวนี้หางไม่มีหักนะครับ โอ้เสียงกลางเต็มนะครับผม ตัวละตัวทางหลังผมนี่ก็เรียกแล้ว นะครับ เกตที่แกเริ่มฝึกไว้นะครับผม ให้ดูตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้เสียงไม่ออกดีนะครับผม เพิ่งออกมามีแดดนะครับ ฝนมันตกนะครับ อืม กุกเดียวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีคารมนะครับ อืม อ่า คลิปนี้ผมทำคลิปสองคุณพลนะครับผม อืม นะครับ ใช้ได้ตัวนี้ ผมคัดในโกดังมาอีกนะครับ มีนกมันหลายเกรดนะครับ ต้อง เนาะ หลายราคานะครับ อ่า อันใดสนใจคู่นี้นะครับ อันนี้ก็กุกเดียวนะครับ ตัวนี้เสียงกลางกุกเดียวเหมือนกัน ตัวนี้จะเสียงเพราะตัวเมื่อกี้เสียงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็จวด นี่ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปไล่ฝึกได้เลย นกอายุกรงดีๆนะครับ อันนี้อายุกรงสามปีกว่าเหมือนกันนะครับ นี่นกโกดังในบ้านนะครับ อันนี้ ใครสนใจนะครับ โทรมานะครับ นี่คือรู้เสียงรู้กุก <laughs> นะครับผม นกที่คัดอีกเกรดหนึ่งมานะครับ อีกราคาหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ นี่ก็จวดนะครับผม เอาแขวนไว้นะครับ เดี๋ยวต้องเก็บครับ สายๆอีเหลวมันเยอะนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เสียงกลางๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ป่าร้อยนะครับ นกป่าภูเขานะครับ ยืนเป็นหยดน้ำดีจังนะครับ นกตัวนี้ แต่เสียงไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับนกมันก็ยังไม่ นั่นมันก็ยังหดๆกันอยู่นะครับฝนมันตกนะครับให้เดี๋ยวผมหาชมตัวใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ให้ดูลายนะครับใครสนใจตัวนี้ ตื่นๆตัวนี้จะติดดินนิดนึงนะครับเป็นนกแดงนะครับ นะครับทูลายสวยนะครับผม ตัวใหญ่นะครับผม คาม จุก้นเลยนะครับ ใครชอบตัวนี้นะครับ โทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ ตัวนี้หนึ่งกุกนะครับ มีคารมนะครับตัวนี้มีคารม เดี๋ยวพาชมอีกตัวหนึ่งนะครับอีกชุดอีกตัวหนึ่ง ทีละตัวสองตัวนะครับ <laughs> จะได้ไม่สับสนนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้หางไม่มีหักนะครับผม ลายสวยมากนะครับ ตัวนี้หนึ่งกุกนะครับ มีคารมมีขัดดีนะครับตัวนี้ มีขัดมีหนุนอยู่นะครับ นกป่ามาเล้านะครับได้ยินคารมละตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม เสียงกลางนะครับผม อ่ะนะครับประมาณนี้ใครอยากได้นกไปฝึกนะครับราคาไม่แรงก็โทรมาสอบถามได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ